สวัสดีทุกคนนะครับผมลีมีอู Lumiair นั่นเองนะครับเอ้ยใครมาดูอะไรเนี่ยวันนี้เนี่ยอยู่กันในเกม Toilet Tower Defense นะครับผมเนาะก็ผมก็เลิกเล่นเกมนี้ไปประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะคนดูก็คือแบบไม่ได้แตะเกมนี้เลยนะในวันนี้เนี่ยคิดถึงนะครับก็เลยลองเข้ามาเล่นดูซะหน่อยนะคนดูสำหรับเกม Toilet Tower Defense นะครับนะเพราะว่าผมก็ cast เกมนี้มาค่อนข้างนานนะครับใครที่ดูผมจากเกมนี้เนี่ยช่วย Comment บอกผมหน่อยนะครับผมอยากรู้ว่าคุณเนี่ยยังอยู่หรือเปล่านะครับในวันที่ผมนั้น cast เกมนี้นั่นเองเนาะโอเคครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเล่นกันดูนะว่าตอนนี้เนี่ยเกม Toilet Tower Defense เนี่ยอัปเดตไปถึงไหนแล้วเนาะเหมือนตอนนี้เนี่ยจะเป็นธีมของฮาโลวีนนะคนดูนะครับเนาะก็ค่อนข้างสวยเลยนะมีฮาโลวีนต่างๆนานาเข้ามามากมายนะครับผมเนาะเหมือนตรงนี้เนี่ยจะเอาออกไปแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นธีมฮาโลวีนนะครับผม สำหรับเอเลนนี้ก็ยังอยู่นะคนดูเอเลนนี่ยังอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นการลงเอเลนปกตินะครับผม เหมือนข้างบนจะมีหัวเป็นเหมือนพวกแรงพวกอะไรบอกด้วยนะคนดูนะครับตอนที่ผมเล่นข่าวนั้นเนี่ยยังไม่มีนะยังไม่มีบอกยังไม่มีอะไร นะครับแล้วก็เป็นธีมฮาโลวีนปกตินะครับผมมี Trading Plaza เนาะมีอะไรปกตินะครับ
ร้าน bew pakorn นะครับมีบริการขายไก่เพชรในเกมอนิเมะแวนการ์ดนะครับผมนอกจากนี้ก็ยังขายสินค้าในเกม Pixel Tower Defense อีกด้วยนะครับผมแล้วก็เกม Anime Defender ร้าน bew pakorn ก็มีขายด้วยเช่นกันนะครับผมและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีการขาย Robux แท้ด้วยเช่นกันนะครับผมนะสะดวกปลอดภัยส่งไว 100% นะครับผมนะ ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมต้องร้านนี้เลยนะ bew pakorn นะครับผม
โอเคมาในส่วนของด่านนะครับด่านเนี่ยผมมองว่าก็ยังเป็นด่านเดิมนะ มีด่านนี้เนี่ยโผล่ขึ้นมานะครับคนดูเป็นด่านของฮาโลวีนนะครับด่านนี้เลยนะครับเหมือนจะได้ลูกอมนะแล้วก็เป็นEXP นะครับผมเนาะ ด่านอื่นเนี่ยก็เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมอันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม มาในส่วนของตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นฮาโลวีนเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ มีด่านอันนี้มานะครับเป็นโฮโฮโฮอะไรไม่รู้นะครับผมอันนี้เป็นด่านสุ่มตัวละครนะก็มีมานานแล้วแหละไอ้ด่านนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นด่าน เกี่ยวกับฮาโลวีนเหมือนกันนะคนดูอันนี้ก็มีมานานแล้วนะครับในด่านนี้เนาะ ก็นานอยู่นะครับตั้งแต่แรกๆเลยนะไอ้ด่านเนี้ยนะครับด่านนี้นี่นานพอสมควรนะครับผม แต่เท่าที่ดูเนี่ยก็เปลี่ยนไปเยอะอยู่นะครับผมนะ มีค่าเงินเป็น candy เข้ามานะครับตัวละครผมเนี่ยก็ยังเป็นตัวเก่าๆอยู่นะคนดูนี่ตั้งแต่ยุคนี้นะครับเนาะแล้วก็พอมายุคใหม่เนี่ยก็ไปหาตัวละครใหม่ๆมานะครับได้ประมาณนี้นะ 2-3 ตัวนะครับผมมีระบบ clan เข้ามาแล้วนะตอนแรกมันยังไม่มีนะครับตอนที่ผมเล่นอยู่เนาะโอ้ค่อนข้างเก่งเลย ครับมีจอยมีอะไรด้วยนะครับอ๋อเนี่ยเอารูปเข้ามาตั้งได้นะครับมี clan ด้วย นะครับแล้ว ก็มีตั้งค่านะครับตั้งค่ายังเหมือนเดิมนะอ๋อนี่ไงมีพวกระบบอัปเดตบอกนั่นเองผมหายไปตั้งแต่อัปเดตโอ้โหไกลอะ ประมาณอัปเดต summer ได้ประมาณนี้นะคนดู47นะ ประมาณอัปเดต summer นะคนดูนะครับผม ก็ค่อนข้างไกลอยู่นะครับผมนะโอเคคนดูก็เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นไอ้โหมดนี้ดูนะคนดูนะเป็นโหมดใหม่โหมดของฮาโลวีนนั่นเองนะครับอุ้ยมี50 wave เลยนะคนดูโคตรเยอะเลยนะ เอาตัวอะไรไปลองเล่นดีนะคนดูเดี๋ยวผมเลือกก่อนนะครับ เหมือนผมเนี่ยจะไปได้ตัวละครหนึ่งมานะคนดูดีตัวนี้นะครับเป็นเก้าอี้นะครับผมเป็นเก้าอี้นะเดี๋ยวเราจะเอาเก้าอี้เนี่ยไปลองเล่นกันดูนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเราเอาตัวอะไรไปเพิ่มดีแป๊บนึงเดี๋ยวผมเลือกตัวก่อนนะเอาเจ้าเก้าอี้ไปนะคนดูนะครับตัวนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไปละกัน Hyper X นะไม่รู้เก่งหรือเปล่าเอา Green Lantern ไปนะครับผมแล้วก็ เอาตัวอะไรไปดี God ไหมคนดู เอา God เก่าเนาะเอาตัวฟาร์มตังไปด้วยนะคนดูนะนี่ครับตัวฟาร์มตังโอเคแล้วเอาแมมมุม spider ไปด้วยละกันนะคนดูนะไม่รู้ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันยังโหดอยู่ไหมนะคนดูตอนสมัยที่ผมเล่นเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่โหดมากนะแล้วก็ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะไอ้แมมมุม spider เนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันด้วยเซตนี้ละกันนะครับผมนะโอเค ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับเป็นด่านของฮาโลวีนนะผมไม่เคยเล่นเลยนะคนดูไม่เคยเล่นเลยนะครับนะตั้งแต่กลับมาเล่นเนี่ยก็ยังไม่เคยเล่นด่านนี้เลยเนาะ ผมคิดว่ามันน่าจะยากนะครับน่าจะยากพอสมควรนะผมคิดว่า เราน่าจะลงแค่โหมด hard ก็พอเนาะโอเคเข้ามาในเกมกันแล้วนะเหมือนผมจะไม่ได้เลือกตัวละครนะครับเพราะว่าเหมือนมันจะโหลดช้าเกินเนาะไม่รู้ว่ามันเลือกด้านอะไรให้นะครับ โอเคเราก็เล่นไปเท่าที่มีแล้วกันนะครับไป มา survey ดูด่านซะหน่อยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม บอกเลยว่าธีมสวยมากนะคนดูเท่าที่เห็นเนาะ นะครับคือสวยจริงนะครับธีมค่อนข้างสวยเลยนะคนดู แล้วก็ อ๋อมอนออกมาทางนู้นอ๋อมอนออกทางนู้นนะ ผมก็ว่าอยู่นี่ มอนก็ยังเหมือนเดิมนะเดี๋ยวดูเลือดซะหน่อย เลือดก็101นะคนดูไม่เยอะนะไม่เยอะนะครับ เอากินไปก็จบละ นะครับอันนี้เนี่ยมันซุ่มให้ผมนะผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันเลือกด้านไหนเนาะเพราะว่าเข้าไม่ทันนะครับผม โอเคคนดูไม่รู้เราจะเจอบอสหรือเปล่านะคนดูเพราะว่า น่าจะเลือกโหมดง่ายให้เรานะไอ้ด้านเนี้ย โอเคเดี๋ยวก็ฟาร์มตังไปก่อนละกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาอัพ green ซะหน่อยนะคนดูนะมาอัพ green ตรงนี้หน่อยนะครับ250เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราวาง green อีกสักตัวตรงนี้แล้วกันนะครับ โอ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นนะเป็นตัวทหารเว้ย อันนี้ผมยังไม่เจอนะครับไม่ได้เล่นนานแล้วหรือมันมีนานแล้ววะอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่เพิ่งจะเห็นเหมือนกันโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองวางเจ้าเก้าอี้ดูนะคนดูนะครับนี่เราวางเก้าอี้เลย เราวางตรงนี้เลยนะครับโดนรอบเลยนะโอ้ The Flash นี่มันเก้าอี้ The Flash เก้าอี้ The Flash หรือเปล่าครับเนี่ย มันแบบมันวิ่งค่อนข้างเร็วนะคนดูเป็นเก้าอี้ The Flash นะครับผม เนาะเก้าอี้ The Flash นั่นเองเฮ้ยมันเท่จังวะคนดูมันเท่เจอเท่จริงนะ ครับเป็นเก้าอี้ลอยได้แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นสายฟ้านะ damage เริ่มต้นมาเนี่ยอยู่ที่ 4,000 นะครับระยะอยู่ที่ 40 cooldown 1%เนาะแล้วก็เหมือนจะ slow ด้วยมั้ง slow 50%ป่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ครับ โจมตีทีละตัวนะครับ อ่าฮะโจมตีทีละตัวนะคนดูเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่สำหรับผมนะแต่ก็น่าจะเป็นตัว slow แหละนะครับนะครับเท่าที่ดูนะครับผมโอเคขั้นแรก800นะเราอัพกันเลย โอ้ damage เนี่ยเด้งไปอยู่ที่ 10,000เลยนะคนดูนะ มาแล้วครับเริ่มมาแล้วมอนเริ่มมาแล้วนะครับก็จุกกันแล้วนะคนดู เพราะว่ามันไม่ เป็น full LE นะเดี๋ยวผมจะวาง ไอ้นี่ช่วยตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของ Hyper X นั่นเองนะครับผมตัวละครเก่าแล้วนะครับโอเคครับเหมือน ตอนนี้จะมีบอสโผล่มานะน่าจะเป็นบอส wave ประมาณ wave 10มั้ง10 11นะครับขึ้นหลอดเลือดมานะอยู่ที่ 46,000นะคนดูนะครับสำหรับตัวบอสเนาะ เดี๋ยวเราจะอัพตังกันก่อนละกันนะครับนะช่วงนี้นะครับผมมันจะได้แบบมีตังใช้นะคนดูโอเคครับคนดูก็เดี๋ยวเราจะมาลองอัพเจ้าเก้าอี้ผีสิงกันต่อเลยนะ ใช้ 4,000 นะคนดูนะเดี๋ยวเราอัพกันดู เรียบร้อยนะครับ damage เด้งไปเนี่ยอยู่ที่ 30,000นะแล้วก็ระยะ 60 cooldown 1แล้วก็ slow เหมือนเดิมนะคนดู slow เท่าเดิมเนาะ นะครับโหบอกเลยว่าโคตรตึงนะคือมันตีเร็วเอาเรื่องเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมเนาะ มันเอาไว้ slow มอนนั่นเองนะเอาไว้แบบซอยมอนอะไรงี้นะครับผมเนาะ ก็เป็นตัวแบบเก้าอี้นะเก้าอี้ลอยได้นั่นเองนะครับผม อัพเข้าต่อไปเนี่ยอยู่ที่ 6,000 นะคนดูนะสำหรับเจ้าเก้าอี้ของเรานั่นเอง บอกเลยว่าตึงจัดเดี๋ยวเราอัพไปเลย โอเค damage เนี่ยเด้งไป 60,000นะคนดูนะเคลียร์มอนก็โอเคอยู่นะครับถ้ามอนแบบตัวเดียวอะไรเงี้ยนะครับมันก็เคลียร์ได้ดีอยู่นะ นี่ก็ผมก็วาง spider เพิ่มนะครับผม เอาไว้ช่วยกันเคลียร์มอนนั่นเองโอเคก็ตอนนี้เนี่ยอัพเก้าอี้ตันไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ damage เนี่ยอยู่ที่ 120,000นะ แล้วก็ cooldown อยู่ที่1วินะครับแล้วก็ระยะอยู่ที่80เนาะระยะนี่กว้างจัดนะดูดิเกือบทั้ง map นะสำหรับเจ้าตัวเก้าอี้นั่นเอง cooldown เนี่ยเท่าเดิมนะคนดู cooldown เนี่ยเท่าเดิมนะครับไม่ได้ปรับอะไร นะครับเดี๋ยวเราจะลองวางเจ้าเก้าอี้กันดูต่อนะ โอเคตอนนี้2ตัวนะครับ แล้วก็3ตัว โอเควางเก้าอี้ไป3ตัวนะคนดูน่าจะได้ประมาณ5ตัวนะคนดู กี่ตัวก็ไม่รู้อะนะครับโอ้โหแต่วางอย่างนี้แล้วรู้สึกแบบ ฟิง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 เลยนะคนดูเก้าอี้ โอ้ยหลายตัวนะคนดู โอเคน่าจะสุดแล้วนะครับน่าจะได้ประมาณ6ตัวนะคนดู นะครับอ๋อเพราะว่าเรามีตัวนี้เยอะนะครับผม เดี๋ยวขาย green ทิ้งนะแล้วก็วางเก้าอี้ต่อ โอเคประมาณนี้นะคนดูคือวางได้หลายตัวนะสำหรับเจ้าเก้าอี้นะครับแล้วแต่ว่าช่องจะหมดหรือเปล่านะคนดูนะอ๋อเก้าอี้เนี่ยก็มีการโดน stun ได้ปกตินะคนดู นะครับมีการโดน stun โดนอะไรได้ปกติเลยนะ เวลาวางเยอะๆเนี่ยรู้สึกว่ามันเท่ดีนะคนดูรู้สึกว่ามีพลังอะไรเงี้ยดูดิปัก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 นะครับผมโอเคคนดูตอนนี้มาที่30 wave แล้วเนาะเก้าอี้ของผมเนี่ยก็ยังตึงๆอยู่นะก็เป็นเก้าอี้ลอยได้แบบนี้เลยนะคนดู นะครับมีการแบบวางทางขวาทางซ้ายด้วยเนาะ ก็ตีค่อนข้างไกลเลยนะสำหรับเก้าอี้นะครับถ้าเราอัพเต็มนะคนดู อัพเต็มเนี่ยตีไกลมากนะถ้าอัพไม่เต็มก็ไม่ตีก็ไม่ไกลมากนะคนดู พอวางไล่ตัวนี่เก่งเลยนะคนดูสำหรับเก้าอี้เรานั่นเองนะครับเพราะว่ามันช่วยกันทำ damage เนาะวางไล่ตัวเนี่ยตึงๆเลยนะไล่ตีปัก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 เลยไม่รู้มีกี่ wave นะคนดูแต่ข้อเสียของเจ้าตัวละครนี้เนี่ยคนดูมันกดไม่ติดเว้ย เนี่ยผมกดไม่ค่อยจะติดเลยเนี่ยเลือกทีละตัวเนี่ยเพราะว่ามันเร็วมากนะคนดูคือตัวละครมันวิ่งเร็วเกินอะมันน่าจะทำให้มันเคลื่อนไหวช้ากว่านี้นิดนึง <laughs> คือกดไม่ค่อยจะติดเท่าไหร่นะสำหรับเจ้าตัวของเก้าอี้นะคนดู นะครับแล้วก็ผมคิดผมไม่ค่อยชอบตัวละครนี้เพราะว่ามันตีเดี่ยวนั่นแหละนะครับถ้ามันตีหลายตัวเนี่ยผมว่าน่าจะเก่งเอาเรื่องเลยนะ แต่มันคือโจมตีทีละตัวนั่นเองนะคนดูนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเอาไปลงในโหมด hard โหมดยากสุดอะไรเงี้ย nightmare อะไรเงี้ยไม่น่าจะรอดนะคนดู นะครับผมคิดว่ามันน่าจะเก่งไม่พอนะ โอเคครับคนดูใครที่ดูมาถึงตรงนี้เนี่ยแล้วก็ยังจำผมได้นะครับสามารถ Comment บอกผมหน่อยละกันนะครับผมนะ ว่ายังคิดถึงกันอยู่นะครับผมแล้วก็ใครที่มีตัวละครแนะนำก็สามารถบอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะหามาลองเล่นละกันเนาะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าตัวไหนมัน meta ตัวไหนมันนอก meta นั่นเองนะเพราะว่าไม่ได้เล่นเกมนี้มาค่อนข้างนานนะครับไม่รู้ว่าตัวไหนยังโหดอยู่นะครับผมเนาะ นะครับตัวละครที่ meta เมื่อก่อนที่ผมเล่นเนี่ยตัวเนี้ย <laughs> นี่เลย นี่นะครับตัว meta สุดๆนะครับแต่สมัยนี้เนี่ยไม่รู้ว่ามันยังเก่งอยู่หรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะไม่เก่งแล้วแหละนะครับตัวไอ้ Spider Clock นั่นเองมานะครับตอนนี้เหมือนบอสจะออกมาแล้วนะคนดูอ๋อบอสเลือด2 ล้านโอ้โหเลือดน้อยมากน่าจะระดับง่ายนะคนดูนะครับอันนี้ก็พามาดูธีมด่านเฉยๆละกันเนาะธีมด่านก็ค่อนข้างสวยนะครับเท่าที่ผมดูนะอ๋อโอเคมี50 wave นะคนดูเดี๋ยวรอลองดูไอ้นี่หน่อยละกันนะคนดูมันมีตัวละครหนึ่งเว้ยมันเป็นตัวละครเงินใหม่นะผมไม่แน่ใจว่ามันคือตัวอะไรนะครับคนดูช่วยแนะนำผมหน่อยละกันเนาะ มันเป็นตัวเงินใหม่อ่ะผมก็จำไม่ได้แล้วว่ามันคือตัวอะไรนะ เห็นมันมาใหม่นะคนดูก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราควรหาดีไหมนะคนดูยังไงคนดูแนะนำผมหน่อยละกันเนาะ โอเคครับคนดูคลิปนี้เนี่ยก็พิเศษนิดหนึ่งนะครับการกลับมาของผมนั่นเองนะก็คือกลับมาเล่นเกมนี้นั่นเองนะคนดูนะครับไอ้เจ้าตัวละครนี้เนี่ยไอ้ที่เป็นเก้าอี้เนี่ยผมจะแจก1ตัวละกันนะครับผมนะมันเป็นตัวเติม Robux นะคนดูผมก็จะแจกเจ้าตัวละครนี้เนี่ย1ตัวด้วยกันนะครับผมเนาะไม่รู้ว่ามันแพงหรือเปล่านะแต่ก็แจกฟรีละกันนะครับผมนะ ใครที่อยากได้ก็ไป Comment อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับผมก็จะส่งไปทางจดหมายเหมือนเดิมนั่นเองนะครับนะพิมพ์อะไรก็ได้แล้วก็ตามด้วยชื่อของคุณนั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราไปรอดูตอนที่บอสมันออกมาแล้วกันนะคนดูนะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าบอสมันหน้าตาเป็นยังไงนะก็ยังไม่เคยเห็นบอสเหมือนกันเนาะมาแล้วครับผมโอ้ยบอสอะไรเนี่ยบอสเคียว เฮ้ย บอสเคียวนะคนดูนี่มันซาตานหรือเปล่าครับเนี่ย โอ้โหว้าว โอ้ยซาตานว่ะคนดูเรือ16 ล้านโอ้โหทำไมมันเยอะจังวะ เรือ16 ล้านเลยนะคนดูโอ้ยมันตีได้ด้วย โอ้ยเอาดีอันนี้เป็นบอสตัวเก่านะคนดูบอสฮาโลวีนตัวเก่าเนาะ อันนี้เป็นบอสเคียวบอสเคียว โอ้ยโคตรตึงเลยอ่ะบอสเคียว มันสามารถทำอะไรได้วะคนดูตีคนหรือเปล่า แบบตีคนแล้วมันก็จะโหดขึ้นอะไรเงี้ย นะครับเป็นเคียวสีเขียวนะคนดูบอสเคียวนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ผมบอกเลยว่าจัดจ้านในย่านนี้นะสำหรับบอสเคียว โอเคไหวชิวนะคนดูแล้วนี่ก็บอสตัวเก่านะคนดูบอสตัวเก่า นะครับยังไม่เก่งมากเท่าไหร่ โอเคได้ candy มา300 เม็ดนั่นเองนะครับไม่รู้ candy ทำอะไรได้นะโอเคครับคนดูสำหรับ candy เนี่ยเหมือนเราจะเอามาซื้อกล่องนี้นะคนดูนี่เป็นกล่องหัวกะโหลกนะพอเราซื้อกล่องหัวกะโหลกมาเนี่ยเราก็จะได้กล่องมานะครับผมแล้วก็จะมีตัวละครทั้งหมด3ตัวในนี้นะคนดูนะครับอยากได้ก๊อตมากเลยนะไม่รู้โหดหรือเปล่าเนาะ นะครับอันนี้เป็นกล้องนะคนดูกล้อง ฮาโลวีนมาลองเปิดดู นะครับ เพิ่งได้มาเมื่อกี้เนี่ยผมไปแลกมานะคนดูนะครับแล้วก็ใช้ candy ในการแลกนั่นเองนะครับแล้วกล่องฮาโลวีนอยู่ไหนอะ เอากล่องไปไหนนี่ เอากล่องไปไหนวะ What เบิร์ด what แล้วผมได้ตัวอะไรอะ อ้าว ยังวา คนดู เนี่ยมันไม่มีเอฟเฟกต์กล่องแบบเนี้ย ผมก็ไม่รู้อะว่าผมได้ตัวอะไรนะ ช่างมาละกันโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะคนดูก็คิดถึงเกมนี้นะครับก็เลยลองกลับมาเล่นสักนิดสักหน่อยละกันนะครับผมนะใครที่ตามผมได้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้หน่อยละกันนะครับผมในคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย